รวบหนุ่มใหญ่พยายามฆ่าคู่กรณีค่ะหลบหนีคดีนาน 14 ปี เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจโทสวรรยาเอียดตรงนะคะและเจ้าพนักงานตำรวจชุดปฏิบัติการหนึ่งร่วมการจับกุมนายประสิทธิ์อายุ 53 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตรังโดยกล่าวหาว่าพยายามฆ่าผู้อื่นประมาณปลายเดือนธันวาคมพ.ศ. 2552 นายประสิทธิ์ได้มีปากเสียงกับนายวินทำให้นายประสิทธิ์เนี่ยได้ก่อเหตุพยายามฆ่านายวินจนเป็นเหตุให้นายวินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับนายประสิทธิ์ซึ่งเจ้าพนักงานได้ติดตามจับกุมนายประสิทธิ์มาโดยตลอดแต่นายประสิทธิ์เนี่ยได้หลบหนีการจับกุมได้ทุกครั้งค่ะและหลบหนีมานานเกือบ 14 ปีกระทั่งเจ้าพนักงานตำรวจนะคะได้สืบสวนจนทราบว่านายประสิทธิ์ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีข้างต้นได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่ละแวกซอยหน้าวัดแห่งหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้เข้าติดตามจับกุมนำส่งพนักงานสอบสวนนะคะสภ.บ้านโคกยางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ